สบายดีื้นนี้น้ภาพโมทิตากับหนองเพิินน้ามายามบานยาเนาะอยู่ที่บานทากว้วเมืองปทุมพรแข้งจัะซักนะยู่ทงหน้าหน้านาะห้าสิบไปมองหันเะยนะแต่ว่าตอนนี้เนาะฮาก็บยางไปเก็บเครื่องอยู่ในบ้านก่อนเนาะเบ่งทงไ้ทงหย่าทงหน้าหน้าเขานะแล้วก็เสียงกบเสียงเขียดนะพี่หนองเนาะพูดพ่อยางไปหอดคุณนละ Các nọ Bà nhang luôn ừ. ừ. chốt cái nạ à đây được, Chốt cái nạ à đây nha nha Rồi đó เสียงโกบเสียงเขียดดูโยดย,ดยทงหอทงหน้ามีเสียงโกบเสียงเขียดอืออ่ามาห่อนะคะกะมานางพักแล้วกะไม่ยากโกะเพร่ะนะ,ะกกฮรศึอษาไม่สมไปหายนะ มาหอดก็เห็นแม่ยาโกิคนฟักน่อไม่สมฟักน้อไม่เพื่อจะเห็นนาไม้สมไปให้ร้านคนไปกินนะพี่น้องเนาะหน่ไม่นไปหาเองนะพี่น้องเลยมีแ่นอ้อนเห็นวะเพียนคือยังไงนี่ี่ข้าผู้เดียววะ ម្ង់ពីដែលក្ពីដ จากที่เพเิ่นฝากแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ <S 2> <S 2> ่นก็เอามาขันเนาะขันใส่เกลือแล้วก็ใส umm ่ขาวนะขันจนมันเป็น่อหน้าพี่น้องเนาะใส่น้ำเนาะบอดด้วน้ำมันเองอู้ดามได้เราใส่แต่เกี่ยววะขอซาน ขันไหม่ังบอลูปดเลอเลขาะเอางามาขอามาขอบไม่จังอย่างผมนะย่าเราเขาไดคย อันเดียวกระปอก30 <muchas> <muchas> หลังจากที่คัดแล้วนะพี่น้องนะก็เก็บใส่อุปกรณ์เลยนะเก็บใส่เพื่อจะบวชล่มเขาเนาะใส่ในกระถางไหวแต่ถ้าก็อัดไหวนะพี่น้องเราแต่ก็เป็่นแต่ถ้าก็เอาไปกินมาในย่าเฮ็ดไห้ร้านเอาไปกินร้านเป็นพวกกิน นี <UNKNOWN> ่พอโมทิตาก็หน่องเพลินนะมานางหายไป็นกำลังใจอยู่นี่เองนะพี่น้องนะมาเอาไปขี่รถโย่ให้นับงให้นับงแต่เขาดิก็แดนอือมไปติดส่วนเอือเพื่นมาโมทิตานะดินกับ น้องสาวเนาะพี่น้องเนาะเด่นดินอยู่หันเด่นพี่น้องเออนีหนอกเพลินแล้วหนอกใหญ่ก็เอื้อนะพี่น้องเนาะส่วนเห็ดกินนะพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นการเห็ดกินนะพี่หนอกโอบแบกอบแบกพี่หนอกอีกินทั้ท่านทุกทุกเหรอไม่อย่างไรโอ๊บโอ๊บอบโอบโอบแบกอบแบกโอ๊บแบก่ายบ่ โอ้แบะเป็นโอ้แบะตายแล้วน้องจะจะอ๊บได้เมนโฟมาโอ้แบะตายบอลนะ่นในระยะที่เฮาล่อถาโอ้แบะนะพี่น้องเน,นะาะเฮางกันมาเก็บเห็ดนะที่มันออกโย่ข,ขางหาหน้าห่างเลหน้าพี่น้องเนาะเป็นเห็ดบดนะพี่น้องเนาะอ่อนเลยเก็บเมืเอออ่อไว้เฮ็ดกินนะพี่น้องเนาะโอนนะ้งามงามบางทีพี่น้องมันจะออกตาม tồn mại nhắp vĩ đỏ nó ô oh. ô ít khóng đừng nhắn nói nừng sư quá đâu xài hèn đừng ngay lập vĩ đỏ nó ดึงปานดึงหูงคนคนอะพี่น้องเลยเดี๋นี้นะพี่น้องน่าี่ห้าเก็บต์แล้วนะพี่น้องพอดีเห็ดกินได้ขาบหนึ่งน้พี่น้อง,อง,ง,งเลยงามๆเลยอ่าได้ยาล่อถาแล้วก็ ขวาตักเต้นเสริมนำเราพี่น้องเราไปเก็บยูทงไหทงหน้าไอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอาหารตามบาทหนะ้าเอาเาราพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมือน,นี้นะพี่น้องเนาะก็ขอผักเพียงสำนีก่อนน้ะพี่น้องเนาะก็จะไปแตงผักเขากินน้ะพี่น้องเนาะส่วนแตงกินตอนกินผักเขาบรดไทยได้พี่น้องเลยเพราะว่ามันมืดเนี่ยนะ้พี่น้องเนาะ ติดตามตอนต่อไปพี่น้องขอขอบใจ